พ่อใหญ่มาพร้อม
พอมาแม่พอ
อืม
โอ้ย
นี่ที่ผู้เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนใหญ่
นี่ผู้เลี้ยงตั้งแต่น้อยจนใหญ่
เออมาเป็นแม่อีกผู้หนึ่งเป็นแม่เลยล่ะไป
แม่ครับ
เออ เอาละขึ้นแน่ มา โอ้ย พี่น้องอยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังชมไลฟ์สดนะครับ ทางเพจนะครับ มา เทียนสีละลายแล้ว
บ่ บ่แม่นไปปลูกเอาอยู่ในบอน
มา เราจะมาร่วมร้องเพลง Happy Birthday นะครับ มีเพลง Happy Birthday to you บ่มา มาร้องพร้อมกันเร็วๆ นี่เด้ Happy Birthday to you Happy เอามันขี้ตำไหมนะ Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ยายเจ้าได้ยินเสียงข่อยบ่บ่ ได้ยินบ่ ใส่ละไม่อยู่ใส่ ไม่อยู่ใส่ยายได้ยินบ่ ได้ยินบ่
บ่
มือนี่เป็นวันเกิดเจมส์บอลอาทิตย์นั่นเป็นวันเกิดหลานไส้ดีใจบ่มูมาหลายหลาย ดีใจบ่
ดีใจจ้า
ดีใจบันนี้ยายอวยพรวันเกิดให้หลานแน่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ตอนตอนนี้สามสิบสี่ปีแล้ว
ให้อีพอแล้วก่อนก็ได้
ให้อีพ่ออวยพรก่อนติให้อีพ่ออวยพรหลานสะก่อน
บ้านลูก
ครับ
เออ เลี้ยงมาแต่น้อยต่อใหญ่
อืม
เออ อยู่ดีมี เจ็บใจแต่ความไป ที่สา
ตาถูกความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มีวันนี้ให้ยายเว้าเด้ยายยายอวยพรให้หลานแน่ เอออวยพรให้หลานเออ จับไม้จับไม้แล้วก็เว้า
ให้อยู่ดีมีแฮงนะลูกเอ้ย ให้เพิ่นในคนเจริญ เลี้ยงไปหนาหาแนวใดก็ให้ ร่ำให้รวย ให้หมานให้ร่ำรวยรวย สาธุ
สาธุปัดเสียงยายแม่อวยพรแม่ย่ำเล่าหายเป็นตาบ่เป็นตาเขียดให้เนาะ <laughs> เลี้ยงมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่จนมาสามสิบสี่ปีแล้วยายถามเนี่ย มีแนวเฮ็ดให้บ่สำบายใจจักเทือบ่
ได้ก่อน
เจมส์บอนเคยเฮ็ดให้บ่สำบายใจจักเทือบ่
สบายใจจ้า
บ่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 เคยมีแนวถูกใจเลยว่าต่อไป
อืมบ่เคยมีจักเทียอีพอแล้วว่าบ่เคยมีจักเทียว่าซั่น
เจ้าเบาหวางไหนได้ล่ะ
เอาเอาเอาเป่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 าเค้กสักก่อนเป่าเค้กสักก่อน Happy birthday to you
เอาเป่าก่อนหันเทียนสิดับก่อน โอ้
ขอบคุณครับนะครับ เป็นวันเกิดของเจมส์บอลสามสิบสี่ ปีมือนี้ครบรอบนะครับ เต็มเลยนะครับ เอาย่ายลงไปสักก้อนไปยัง เอาย่ายลงก่อน
อีพ่อกับแม่ลงไปสักวัน
เออส้มส้ม ไอ้พอลงไปกลับเราดีๆเด้อนะครับ ปัดนี้ย่ายย่ายกับอวยพรแล้วพ่อใหญ่กับอวยพรแล้ว ให้ศิลปินเออศิลปินผู้ทีเถาก็มูในหมอลำใจเกินร้อย
ไปให้แม่ เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ว่าแต่ว่าแต่เถาก็มูติโอ้ยังมีเพชรนภาพองพันกับทินก่อนอยู่
เดี๋ยวอย่าป่าเบิ่งสิดามัน
ฮะ ยายหยัง
มึงอย่าสมาหาแกงผู้นั้นผู้นี้ว่ามึงผู้นั้นผู้นี้เถาน่ะมึงเถาก็มึงตูอีกเอา
คอยเกิดรุ่นเจมส์บอลอีก
มันยังเป็นเดี๋ยวจะเป่า อย่าเสียเป็นมันสมฉายากันเลยดอกพิธีกรปากหมาน่ะนะหัวอยู่ ไม่ต้องอยากให้มันสมฉายากันได้
แม่ ตอนนี้คนอยู่นี่หน่อย แต่ว่าคนอยู่ทางบ้านหลาย
เออก็บอกให้คนทั้งบ้านละเพิ่นฟังอะนะโอ้
อวยอวยพรอวยพร
อย่าซาเด้อพี่น้องจังสี่ล่ะมีลูกหนามื้อมันก็บอกจังสี่ล่ะเออรับเลิกพ่อกับแม่
ครับ
มือนี้เป็นมือวันเกิดเขาว่าต้องมาบอกเรียก
เอามันก็บอกเลี้ยง
แม่คอยอนุญาต
เนาะเออน่ะเจ้าของวันเกิดเขาอนุญาตเนี่ย
อนุญาตแม่ อืม มื้อนั้นข่อยบ่ได้แกงข่อยค่าเต้นอยู่
อย่ามาว่าค่าเต็มค่าเมากับบ้านเนี่ยเออ
แม่ข่อยไป entertain แม่
entertain โพด
เอ
จะว่าเด็กข้านออกเนาะ
อย่างมื้อเช้าพงลำเพิ่นทักมาผู้เฒ่าบ้านข่อยมักเจ้าบักคักพะนะ
อ่ามื้อนี้ เป็นวันไข่วันเกิดของพระเอกเจมส์บอนด์ราคา
ครับ
มากกับมาแต่โตได้พี่น้องมื้อนี้บ่มีของขวัญอิหยังมาให้จักแนวเลย
เงินอยู่ในกระเป๋านี่เดี๋ยวจกออกมาให้เขาเป็นหยัง
เออ เงินน่ะกระเป๋าก็มีกูให้มึงเบิดแล้วแต่มือขึ้นบ้านใหม่พุ่นน่ะ
สองพันน่ะ
เออก็สองพันนั่นล่ะ
เบิดเลย
ยกตับกูเลยนั่นน่ะที่บอกให้
โอ้แต่เล็ดตน
แม่กะขออวยพรให้เจมส์บอนด์ ก็ให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เจริญในหน้าที่การงานในเส้นสายของเส้นทางศิลปินหมอลำนี่แหละให้มีแฟนเพลงแฟนครับ
อืม
เขามาหักมาหอมมาหอมได้หลายให้มีเงินมีทอง
ครับ
ให้เดินมาดูแลตากับยาย
ครับ
คิดอันใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ เจมส์บอนด์เป็นคนที่ นิสัยดีตามที่แม่สัมผัส ก็ ก็คือเป็นคนแบบกตัญญูแม่นบ่ตามที่เฮาเบิงเนาะ
อืม ครับกตัญญู
เออแล้วก็อยู่ในวงก็เป็นคนที่นิสัยดี
นิสัยดี
เข้ากับคนทุกคนได้ง่าย
ปากดีด้วย
ปากดีด้วยเหมือนมึงนั่นแหละ <laughs> ยิ่งกว่าอยู่บ่บ่มาปกติยิ่งกว่าอยู่นี่ <laughs> นี่สิหรอกันกูสิเวยพอดีๆก็โอ้ กะ เอาจังซี่แหละบัดสุดท้ายก็บ่มีหยัง ส่งข่าวน้ำมันแม่ได้
เอาเปิ้นบ่ทันได้ให้ที่ห้าร้อยนี่เด็กก็ได้แล้ว
ให้แล้วเอาอันนี้คนเราคนเนาะอันนั้นอาจจะได้น้ำลูกเนาะ
เออแม่นอีหลีเขาอยากได้คือกัน
เออ เออ
อืม
เอาให้นี่ไว้พ่อนเธอน่ะ
ผมจะอวยพรติ
ขอบคุณครับ
เออมึงเถ่าผู้ที่สองเนี่ยนี่
คุกเข่าลงจะบอกกับผู้หลักผู้ใหญ่
ป้าด
คุกเข่าลง
เอาอันดีๆตักบาทด้วยนี่
ผู้ใดจะเป็นผู้อวยพรซะเด้ตอนเนี้ย
อวยพรทำไม
เอาผู้คุบเขาเนี่ยอวยพรน่ะ
เจ้านี่ละ
โอ
พนม้มือขึ้นพร้อมเออสารกาบสามเที่ยบะนี่
เร็วๆจะได้ร้องเพลง เออ เออ
ไอ้กาวสามเทียความตี
เอาลุกขึ้นมาตัวคอยจีบาปอืม
เออ คอยจีบาจะได้คอยเกิดรุ่นถึกแล้วเอาบักลานั่งลงมาเนี่ยบักลา น้องไส้ แต่ว่าเกิดก่อน
อย่าไปหาลูกหัวเขาไรปะกันนี้
เป็นหยังเป็นหยัง
ของเขาที่เสียม
มีของอยู่บ่
บ่มีแม่มีแต่ใจอย่างเดียว
มีแต่ใจอย่างเดียว ขอให้เจมส์บอลสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีสติปัญญามีไหวพริบปฏิภาณทำการแสดงขอให้เป็นที่ประทับอกประทับใจกับพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับเบิร์ดสู่กูสุคนที่ได้เบิ้งที่ได้เห็นนะครับให้มีแฟนคลับหักหลายๆให้มีมาไล่หล่นข้อถูกเวทีผุนเดอร์สาธุ
สาธุขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ใกล้สิล่นข้อแล้ว ขอบคุณพี่บัวนะครับพี่บัวนะครับแฟนคลับของเตวิรชัยให้มาไล่มือนี้นี่ล่ะ
ขอบคุณพี่บัว ครับ
ดีใจอีหลี
ครับขอบคุณ
แม่นอีหลีเด้คันบ่พี่พี่บัวนี่เฮาบ่ได้เงินค่าน้ำมันกลับบ้านเด้เด้แม่ อวยพรให้พี่บัวนำแน่
โอ้
นี่เห็นบ่นี่
หมายถึงอันนี้อัน
ครับ
นี่เออ
นี้ค่าน้ำมันบ่เพิ่นส่ง
แมน
ค่าน้ำมันน่ะเพิ่นส่ง
ค่าน้ำมันเฮาติ
แมน
ค่าน้ำมันเฮา
โอ้ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ
ถือว่า
ครับ
น้องบัวเนาะ
ครับบัวฝรั่งเศส
น้องบัวฝรั่งเศสแม่น
แม่นบ่
แมน
บ่
แม่นบ่
ครับ
พี่สาวของเกมบอลบ่
พี่
ครับ
พี่
สาว
พี่
สาวบ่
ของเจมส์บอลของเต้
พี่สาวเจมส์บอลพี่สาวน้องเต้ครับผม
อ๋อพี่สาวของเกมบอลแล้วก็
ของเต้
พี่สาวของน้องเต้เต้นะคะ
ครับ ใช่ครับแฟนคลับ
เต้เต้แดนเต้เต้แดน
แฟนคลับพี่สาวน้องน้องเต้เต้เลยเพราะว่าเป็น
ครับ
เอาสิเอาสิอย่าไร
บ้านฮัก
เอาจังไหน
หลายคนปะนั่นพี่สาวของสุคนนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่
ครับผม ครับ
แมน
นเพิ่นเพิ่นเป็น
แมน
เอฟ ซี หมอลำใจกระลอยแม่นบ่
อืม
แมนครับแม่
เออแม่น
มือนี้เป็นวันเกิดของเจมส์บอลเจ้าร้องเพลงนี่ให้ให้คอยฟังแหน่
เป็นหยังบัดนี้
สองมือกราบการขอ วิญญาณของพี่นี่แม่ มันเข้ากับบรรยากาศปะ
ไผ
แม่ร้องก็ได้แต่มอบไปพวกลำเพื่อนเด้อ
บ่บ่มาอย่ามาหาลองเพลงแบบนั้น
เอาเพลงซาเอาเพลงซาซะก่อน
เอาเพลงสาก่อนบ่
เอาเพลงหยัง
เดี๋ยวจะเฝ้า
หาหาซีนก่อน
หาซีนกับแม่น
หาหยังบัดนี้
ยายเหล็กจะบ่อวยพรตี
ผู้ใด
เอาไม่ลงไปลางก็ได้เอา
เอาไม่เอาให้ผู้ใด
ให้ยาย
ย่าอีกผู้หนึ่งบ่ มาไปเอาเอาไม่เจ้าเจ้ายางลงไปเลยเจ้ายางลงไปเลย มาวันนี้เป็นวันเกิดของหลานชายเว้าไม่เนี่ยเอาบันนี้คือส่งยานคักแท้ มาตั้งแต่ฉีดยาวัคซีนอันโควิดกับว่ายานปานนี้ เบิ่งดูโอ้ยกูบ่เอาเด้อกูบ่เอาเด้อพนันเราสิฮอนเฮียนแล้วบ่ล่ะเอาขึ้นมา
แต่ละยาย
<laughs> เอาขึ้นมาขึ้นมา
เอา
โอ้ยเราเห็นยาน
ลายยายงาก็ดิตัวแท้นี่
ฮะ
เอายายบอกจังหน่อยเนี่ย
เอาบอกจังน้อยเนี่ย เอาโหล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 ใส่เอาโหลใส่
ยายบ่เคยเห็นเว้าไหมอะ
เออ
เออ เออ ไปบ่ว่า
โอ้ยเราสินอนบ่หลับเร็วๆเราสิไหลหายย่ำขึ้นน่ะ
บ่บอกได้ไหมก็ได้
โอ้มันสิตื่นคักแท้เออมันมันสิย่านคักแท้ มา
ครับผม
เอาบัดนี้เจมส์บอลอธินันท์ขอบคุณพี่น้องแฟนแฟนคลับอยู่ทางบ้านที่กำลังชมไลฟ์สดขอบคุณอีพ่ออีแม่พี่น้องที่เขามาหน้าห้านหน้าเวทีแล้วก็ให้แม่แดงร้องเพลง
ครับผม
มาขอบคุณแฟนคลับพร้อมที่สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่อยู่วงคณะใดจนฮอดคณะนี้เออ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำอวยพร ตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมเที่ยงคืนมาเป็นวันที่สิบสี่บอลขอบพระคุณทุกคำอวยพรอีหลีนะครับผมจากใจเสียงสะออนเจมส์บอลอธินันท์นะครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจทาง
ครับ
เฟซบุ๊ก นะครับหรือโทรมา แสดงความ ความรักนะครับความเมตตาจากแม่แม่น้ำนะครับ
แสดงความเสียใจ
และค่ะขอบคุณ ขอบคุณพี่ๆแม่แม่นะครับขอบคุณที่แม่แดง
ควรหนาดังดีดี
ขอบคุณแม่ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาในมือนี้นะครับผมบอลกับบ่คิดว่าสิมีคนมาฮอดสิบคนเพราะว่า
ครับ อืม
บ่ได้บอกไผเลย
บ่มาจังได
แม้กระทั่งหมอลำใจเกินร้อยบอลก็เรียนเชิญตอนประมาณบ่ายๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีน้องเตมาซึ่งมื้อนี้จริงๆน้องมีงาน
อืม
นะครับแต่มื้อนี้น้องบ่ไปงานนะครับผม แล้วก็ น้องๆพี่ๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณขอบคุณแม่แดง
ครับ
ขอบคุณแม่แดงถือว่าเป็นตัวแทนของ ของหัวหน้าของบอส
ของหัวหน้าบอก
หัวหน้าครับ
ของเฮานะครับก็คือพี่บอยสิริชัยนะครับซึ่งให้โอกาสบอลหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
บ่ว่าสิเป็นให้โอกาสได้ร้องได้ล่ำ
อืม
เทิงห่านแล้วก็ได้เงินมาไล่นำใจ
ครับ
ซึ่ง ได้มาเฮ็ดเอาแต่ใจฟาร์มมองนี่ คือ สามารถเว่าได้เต็มปากได้ว่าได้จากหมอลำใจเกินร้อย
เออมาอยู่ใจเกินร้อยจังใด
นะครับ ครับผมส่วนแฟนคลับแฟนเพลงก็สะสมมาจากหนูพาน
ครับ
เดือนเพ็ญอำนวยพรหนูพานวิเศษศิลป์
ครับ อืม
รัตนศิลป์อินตาไทยราช
ครับ
ปฐมบันเทิงศิลป์
ครับ
ซึ่งทุกๆคณะบอลบ่เคยลืมพระคุณนะครับผม
อืม
เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับแล้วก็มีความหักความศรัทธาทุกๆหม่องที่เคยอยู่เคยกินเข่าเพิ่นนะครับ
ครับ ครับ
และก็ที่สำคัญ ขอบคุณ ตากับยาย
ครับ
ที่เลี้ยงนะครับจาก ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
ตั้งแต่ตีนทอฟ้าหอย
แมนไอ้พงคือมันเป็นจังซี่เด้
เป็นยังไง
แม่ บอลออกก้อนกำหนดเจ็ดเดือน
เอาเฝ้าออกมาหยัง
จักจักว่าฝ้าวออกมาอย่าง ฝ้าวออกมาหาเงินหาทองสิเด้บุ
โอ้
บัดที่นี่อบอยู่สองเดือนได้แม่
โอ้พร้อม
แล้วเอามาแม่เอามาให้ตากับยาย
ตากับยายเลี้ยง
โอนให้กูเด้อกูสิเลี้ยงเอง
ตาเลี้ยตน
อืมกูสิเลี้ยงเป็นลูกกูตากับยายว่า
อืม
ส่วนแม่ก็ไปหาเลี้ยงก็หามาจุนเจียพ่อกับแม่ หามาจุนเจียลูกก็คือยายเลี่ยมก็ขอบคุณยายเลี่ยมขอบคุณนายแดงนะครับซึ่งบอลไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
ครับ เอาพอไปใส่
ไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยนะครับผมตั้งแต่เกิด
จากมือนั้นจนฮอนมือนี้เลย
บัดที่นี่พ่อไปเรียน
ครับ
ไปเรียนไปหาเงินเรียนเอง หาเรียนเงินปริญญา จนจนสิจบแล้วตอนนั้นมีสิบเอ็ดปี
อืม
อ่าเริ่มจบปวสแล้วเริ่มไหมปริญญาบัดที่นี่ก็เลยนำหาพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าให้อย่าเฝ้าให้ถามสะก่อนตอนยี่สิบเอ็ดปีนี่อยากได้ผัวหรืออยากได้เมีย
อืม อ่าอยากได้ทั้งสองมันก็จะได้กำไร
เออว่าไป
เออนั่น บัดที่นี่ก็เลย
บ่ได้ให้เสียเงินเด้อมื้อนี้
บ่ให้ กันอยู่ <laughs> บัดที่นี่บอลกันเลย
มันเว้าเสียล่ะเพราะว่ามันเห็นมาลัยพวงใหญ่
ตะกี้เขาเล่นไฮไฟ
อืม
แม่ตะกี้เขาเล่นไฮไฟ
ให้ไฟขึ้นหยัง
บัดที่นี่ก็เลยประกาศว่า อยากเห็นหน้าพ่อซื้อนั่นซื้อนี่
เออ อืม
ก็เลยโพสต์คือจังเขาโพสต์เฟซบุ๊กทุกมือนี่ล่ะ
อืม
แล้วมันก็เลยมีคนใจดีเขามาซอยตามหา
ครับ เอ้า
คือ คนผู้นั้นบอลก็ยังต้องขอบพระคุณเพิ่นบ่เศร้าเพราะว่าเฮ็ดให้ให้
ครับ
เพิ่นตามหาซอย
อืม
ที่แรกตามหาเจอป้าเจออาแล้วบัดนี้มาเจอแฟนใหม่ของพอ
อืม
จนว่าได้คุยโทรศัพท์กับพอ
อืม
ว่าสิได้คุยกับพอนี่ คือป้าเนี่ย ป้าคนที่เป็นแฟนใหม่พอเนี่ยเป็นแม่ไม่เอา
ครับ
ก็ถามว่า คืออยากพ่อนะพ่อ คนก็เลยว่า อยากพ่อสักครั้งในชีวิตไหมครับสักเทื่อในชีวิตอยากเห็นหน้าซื่อ
ครับ
ข่อยบ่ได้อยากมาได้สมบัติหยังข่อยบ่อยากได้หยังของพวกเจ้า แต่ข่อยอยากเห็นหน้าพ่อ ผู้ที่สี่ข่อยออกซื่อ
เออ
อืมอันนี้คือความจริง
มันคือเว้าคำหยาบแต่ว่า
แม่ข่อยว่าของสิอีหลีเพิ่นก็เลยว่าสูบยาบ่
อืม
อ่าเกี่ยวกับสิ่งเสพติดบ่ก็เลยบอกว่าบ่ผมบ่บ่บ่ได้สูบยาผมบ่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติด อ่าบัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าเออถ้าซั่นเอาเบอร์พอเอาเบอร์พอให้ก็เลยได้คุยกับพ่อแล้วก็นัดกัน นัดก็ยังมีอุปสรรคเด้
อุปสรรคอีหยัง
อุปสรรคจังไหน
ครับ
นัดแล้วบัดทีนี้มันตรงกับวันเกิดลูกใต้ลูกเพิ่น บัดทีนี้พ่อก็สิเกรงใจพ่อพ่อเกรงใจแล้วก็เลยสิบ่ได้ไปไปเห็นหน้ากันนี่แม่ ก็เลื่อนนัดไปอีกก็เลยว่า ก็เลยมื้อนั้นก็เลยแก้บนจักเจ้าของไปบนใส่แน่
อืม
ว่าสาธุเด้อให้พ่อแน่จักเทื่อคืออยากเห็นหน้าซื่อๆ
ครับ
บัดที่นี่ พอแก้บนแล้วย่ามมื้อแลง แม่บ้านที่เลี้ยงน้องเป็นคุณยายแล้วก็โทรมาหาบอล ทำไมบอลไม่มาวันนี้วันเกิดน้องเพิ่นว่า บัดนี้พ่อบอลก็เลยบอกว่าพ่อแล้วแล้วว่าให้เลื่อนไปพ่อ ไปเจอพ่อเนี่ยมือหลังซะก็เลยว่าสิบัดนี้ ยายก็เลยไปบอกกับพ่อ พ่อก็เลยว่า ถ้างั้นบอลอยู่ไหนแต่บอลน่ะตั้งใจไปหาแล้วบอลอยู่แถวนวนครแล้วซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านพ่อ ก็เลยพ่อยายคุยกับพ่อก็เลยได้ไปเห็นหน้ากัน
ครับ
เพิ่นก็ถามถามตั้งแต่ไปพ่อจนว่า จนสีแจ้งอะกินเขาวแล้วจนถามสู่แนว
อืม
แฟนใหม่ของพ่อเพิ่นก็ถามว่าเฮาเป็นจังไดอยู่กับไผก็เลยว่าตากับยายเลี้ยงมาแต่น้อยแม่ก็ไปหาเงินหาทองมาจุนเจือแล้วบัดทีนี้เรียนจบปุ๊บรับปริญญาแล้วเอาตากับยายไปรับปริญญาพร้อมนี่แม่ก็เลยพ่อกลับมาก็เลยบอกว่าสิบวชก็เลยมาบวชวันที่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่หนึ่งพรรษาจนว่าออกกฐินแล้วเพิ่นรับกฐินแล้วเจ้าของก็ได้สึก
ครับ
ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ไปบักหลาย
อืม
ถึงมือบวชถึงมือสึก
ครับ
ก็ก็ต้องขอบพระคุณนะครับอีพ่ออีแม่บ้านขึ้นบงทีให้ความหักความเมตตาตลอดแม่ครับผมขอบคุณสุขคนครับ
อืม แต่เล็กตัว
จบแล้วบ่นี่ประวัติ
จบแล้ว
สิมีต่ออีกบ่
บอมันสิให้
บ่มี อี พี สองเด้อ
อี พีสองมี
ครับ
อืม
งานแต่งเออ
งานแต่ง
แม่น
งานแต่งจังไหนเขาบ่
เออ
เขาบ่ทันได้มีผู้สาวอยู่
เอากระต่อไปเมีย
โอ้ตีเป้าหาเอาเนี่ยไปหยังผู้สาวนั่น
เออ
บ่หาไงดอก
เป้าตี
บ่ย่านเขามาซอยใส่เงิน
เขาบ่ซอยใส่เขาซอยหา
อืม อยากอยากมาหาให้ให้พ่อกับแม่ใส่ก่อน
โอ้ให้พ่อให้แม่ใส่ก่อน
ตะกี้นี่แม่เอาอีกเนี่ยตะกี้มันเป็นเถียงหน้าอยู่นี่
เออ
น้อยๆแล้วก็เป็นคอกงัว
อืม
บัดนี้พอมาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันถือโควิดเนาะ
ครับ
พักตอนนั้นพักวงจากปฐมกลับมาเฮ็ดนี่แหละจนว่าแล้วแตะก่อนนี่แม่ก็ได้มา
อืม ครับ
หัวหน้าเฮาก็ได้มา
ครับ
พงลำเพิ่นก็มาลักตึกปลาหลายเทื่อ
เดี๋ยวมืออื่นนี่ละเบิดเลยน้องเจ้าปลา
อืม เอาเลยครับผม
เอาพี่น้องครับชีวิตของเจมส์บอนด์อาทิตย์นันป้าชีวิตคือจังละครอีหลีเนี่ยเนาะ
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครพระศิวาตี
ผมเห็นตั้งแต่อยู่ในอันเนื้อโทษทัศน์แม่ที่ว่าอยากเห็นหน้าพ่อแล้วมีคนตามหาให้ได้ไหม
แมน
วันนี้มัน
ข่อยเป็นจังซั่นเลยข่อยเคยส่งวันที่รอคอยรายการวันที่รอคอย
เป็นสัตว์เล่นบอล เออ
ทางช่องใดจักอย่างนี่ล่ะ
ผู้ใดบ่
ส่งไปแม่
แม่น
เขาก็บ่ตอบกลับข่อย
อืม
ข่อยก็ว่าโอ้ยบ่เห็นดอกคืออยากเห็นเนี่ยไม่ได้อยากเห็นเพราะว่าเขาอยากได้อีหยังของเพิ่นเด้ครับแต่ว่าอยากเห็นคนที่เฮ็ดให้เขาเกิดมา
อืม
อยากอยากเห็นหน้าเพิ่นซื่อ
อยากรู้ว่าหน้าพ่อเป็นยังไง
แล้วมือบวชเสียบ่แม่
ครับ
เป็นคนสุดท้ายที่มาปลงผมลูกหลงทาง
พ่อ พ่อบ่
แมน
โอ้หลงทาง
สุดท้ายสุดท้ายคักสุดท้ายเนี่ย
มาแล้วก็แต่ว่าหลงทางอะไรมาหอดสุดท้ายโม
แมน แมนก็ได้ปลงผมท่านพอดี
อืม ที่เราอยากเจอพ่อก็คืออยากอยากรับไออุ่นจากพ่ออยากรู้ว่าพ่อเป็นใครหน้าเปียตาเป็นยังไงบัดนี้พ่อพ่อเรารอป่ะ
ครับ ครับ ใช่แมน พ่อกะกะกะรอคือลูกเนี่ยโอ้ยอย่าวางสั่นเถอะอืม
เอาหนาคือพวกลำเพื่อนเป็นอย่าง
<laughs>
จริงไหมพวกลำเพื่อนหนาแจกแบกก็ยังวางสั่น
ครับผม แล้วก็อีกอย่าง
อีกอย่าง
เจมส์บอนด์บ่เคยอายเลยว่าเจ้าของเป็นหมอลำ
อืม
เพราะว่าหยัง รถคันที่ขี่
ครับ
ก็ได้จากการเป็นหมอลำ
โอ้
จบปริญญาไปเป็นครูอยู่ปีหนึ่ง แต่ล่าออกมาเป็นหมอลำ
ครับ
ก็ได้รถได้รถคันหนึ่งรถเก๋ง
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ให้ตาให้ยายใส่
ครับ
แล้วก็ได้เฮ็ดเฮียนให้อยู่
อืม
ก็ได้ให้ใส่ให้ทั้งแม่ให้ทั้ง ให้ผู้มีพระคุณทั้งเอื้อยเอื้อยก็เลี้ยงมาอ้ายก็เลี้ยงมาให้ทุกคน
บัดนี้ต่อไปยังสิมีอีกอยู่ในรถ กำลังได้กำลังว่าสิแบบรถคันที่สองน่ะไหม
จะรถอีหยัง
ฮะ
จะรถอีหยัง
เขาก็เอารถให้มันสมกับเงาหน้าเขาพุ่นน่ะเนาะ
เออ
จักรยานสันละผมเงาหนาจักเสีย
อืม
ศิลปินหมอลำนะครับอาชีพหมอลำไม่ใช่อาชีพที่ตำต่อยตั้งแต่ก่อนสมัยพอสมัยแม่สมัยผู้เฒ่าตายายนี่คือเป็นอาชีพเต้นกินล่ำจีนอีหลีนะครับคนจะเหยียดแบบว่าอาชีพเต้นเต้นเต้นกินล่ำจีนเพิ่นจะเหยียดแต่ว่าสมือนี่นะครับเหยียดไม่ได้แล้วมันเป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็
ครับผม ครับ ครับ เป็นอาชีพที่สร้างให้คน
รายได้เออยกยก
มีกิน
ยกยกระดับได้เลยแหละนะครับต่อไปโลกโซเชียลเนี่ยครับสร้างเอินว่าซอยหมอลำนี่หลายๆ
ครับผม ครับ
เกมบอลอาทิตย์นั้นพ่อไว้ซ้ำนี้ให้แดงพ่อติตาลองเพลงสุพี่น้องอยู่ทางบ้านเฮาฟังนำสกอน
ครับ สามร้อยผลงานเพลง
สามร้อยผลงานเพลงเหมาเอาผู้
ครับผม
ปานนั้นเลยบ่
เดียวเลย เย่เจ้าอยากลองเพลงหยังเจ้าสั่งเลยได้อเย่
เอาอีกแล้ว
แม่จัดการเลยนะแม่เด้อ
เอาเอิ้น เอาเออเอาเอาตาสิเอิ้นไปสัว
เอานำเลยเย่
เป็นยังไง ปาดกินปากมึงได้แม่เนาะ
เอาเพลงหยังเย่
ได้ยินอีแม่แล้วบอกว่าล่ำเห็นจะ